ที่จับมือถือยี่ห้อ joby ไปโดนตกมาดึงได้ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ลองเปล่า มารีวิว ที่จับมือถือยี่ห้อ joby อีกแล้วนะครับ ไปโดนตกมา จากช่องอาเซีไฮนะครับ <laughs> ซื้อมาเองแหละ อยากได้ ซื้อเลย มาแกะกันนะจ๊ะ แกะยากมาก ซีลอย่างดี ผมแกะอันนี้เลยอ่ะ ยาสีฟัน ไม่ใช่ แปรงสีฟัน เขาซีลแน่นมากเลยนะ แกะไม่ออก เพราะว่าตัวเก่าที่เราใช้ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นของ ยูเลนซี่อ่ะ ซื้อหลายแบบมาก แต่ตัวที่ใช้ อยู่ก็มีอยู่ตัวเดียว ก็เป็นหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้เลย เดี๋ยว ถ่ายเสร็จจะสลับเอาอันนี้ไปใส่โทรศัพท์แล้วก็ถ่ายให้ดูว่าเป็นตัวไหนนะครับ ว้าว วัสดุแบบว่า ไม่ใช่พลาสติกกองแก๊งนะ มันแบบว่า นะครับ ให้ฟังเสียง เป็นไง เสียงแบบไม่ก๊อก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 อันนี้นะ อืม วัสดุดีนะ ก็สมราคาเนาะนี่ ปกติซื้อใช้อันร้อยสองร้อยกว่าบาท ประมาณนี้เลยครับ ยี่ห้ออื่นก็ ง่ายๆก็เป็นแบบนี้ ดึงได้ ข้าง มี ที่ใส่ ไปนะโคชู สองฝั่งเลยนะครับ ดูสอง แล้วก็เป็นแบบ นี่อันนี้ชื่อยี่ห้ออยู่ตรงนี้ แล้วก็หมุนแบบ แบบนี้ ทีละสี่สิบห้าองศา จุดจุด จุดจุดจุด จุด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 อย่างนี้นะ หมุนทีละครึ่ง จุดจุด จุดจุดจุดหมุนได้รอบเลยนะครับ จุด จุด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  ว้าว หน้าตาดีนะครับ นี่นะครับ ไอตัวจับโทรศัพท์ที่เราใช้ เป็น Ulanzi เอส ที ศูนย์ หก เอส ไอตัวนี้เป็นพลาสติกเบามาก หมุนได้แบบว่า นี่ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวหมุนฝืดนิดนึงนะ หมุนได้รอบเหมือนกัน เปิดแบบนี้นะครับ กดปุ่มแล้วก็ง้างออกอย่างนี้ แล้วก็จะใช้งานก็เอาเอาของมาใส่ใช่ไหม แล้วก็กดแก๊ปลงมาได้ตามล็อกเลย ไอตัวใหม่ ไอตัวเนี้ยนะ ตัวนี้ที่ซื้อไปเมื่อที่แกะให้ดูเมื่อกี้นะ มีสิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้เหมือนตัวนี้ก็คือการ นี่ทิ้วลงมาแบบนี้นะครับ นี่พอทิ้วลงมาแบบนี้ไม่ได้นะ ก็เลยแบบ ต้องถือก้มมาถ่ายนะครับ แต่วัสดุแบบพอเอาจับ มือถือแล้ว รู้สึก ไม่กลัวหล่นนะ ไม่กลัวโทรศัพท์หล่น เพราะว่าใช้เจ้าเนี่ย บางทีมันแบบมันหล่นง่าย เพราะว่ามันแบบ รับน้ำหนักโทรศัพท์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ balance กันอะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยใช้มา จะสองปีแล้ว เป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเอาจับโทรศัพท์ตัดคลิปที่ถ่ายให้ทุกท่านดูแล้วก็เอาออกไปทำคลิปต่างๆ ไปเดินถ่ายมันเบาอ่ะ เบากว่าอันอื่น เดี๋ยวไปหยิบ อีกหลายๆอันมาให้ดู นี่นะครับ อันนี้ตัวที่ซื้ออันล่าสุด อันนี้ตัวที่ชอบใช้ที่รีวิวให้ดูเมื่อกี้ Ulanzi อันนี้คือตัวแรกที่ซื้อครับ ตัวเนี้ยตอนแรกที่ตั้งใจซื้อมา เพราะว่าแบบว่าอยากได้เป็นโลหะแบบ ชอบถ่ายแบบ แบบมั่นคงอะโทรศัพท์จะไม่ตก พอแบบเอาออกไปข้างนอกอะ มีน้ำหนักเยอะมาก ก็เลยเป็นตัวที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้จริงๆเลย ไอตัวนี้ Ulanzi เหมือนกัน ไปเห็นมาอีกว่า นี่นี่นี่ตอนแรกที่อยากได้ เพราะว่ามันมีอันนี้อะไรนะ เนี่ย น้ำเวลาถือถ่ายแบบ เพื่อนๆจะได้แบบดูแบบ เป็นเส้นตรงเนาะ ก็อยากให้ถ่ายแบบดีๆขึ้นหน่อย ปรากฏว่าซื้อมาไม่ได้ใช้เหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยซื้อมา มันไม่ตอบโจทย์แบบนี้แบบมันทิ้วลงมาแบบนี้ได้เนี่ยเนี่ย ทิ้วลงมาแบบแบบนี้ได้เลยครับ หมุนรอบ หมุนรอบได้อีก แล้วก็ทิ้วลงมาแบบนี้ได้อีก ก็ทิ้วมาข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะ ก้มได้ขนาดนี้เลย ดูสิ นี่เป็นข้อดีของเขานะนี่ อันนี้น่าจะ ใช้ต่อไปสลับกับเจ้าตัวนี้ แต่ตัวนี้รับน้ำหนักโทรศัพท์ได้ดี ดีกว่าตัวนี้อีก รู้สึกชอบ เดี๋ยวถ้าถ้าลองไปใช้งานจริงแล้วจะกลับมารีวิวให้ ให้ ได้รับชมกันอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ น่าจะพอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย